สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับช่อง Pie Play Chanal ค่ะทุกคนวันนี้อาจจะมาในลุคแบบ โอ้โหมาในลุคกับชุดนอนนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะพายนะคะก็ได้เปิดร้านขายของค่ะทุกคน ซึ่งพายนะคะก็ได้ขายเป็นสไลม์ทุกคนนี่ดูค่ะทุกคนเข้ามาใกล้ๆก็คือมีหลายสีมากเลยนะคะ ทุกคนนี่พายก็ขายกระปุกละเจ็ดบาทนะคะ แต่นี้เป็นแบบทดลองให้ดูนะ เราไม่ได้เอาแบบนี้ส่งให้ทุกคนนะ อันนี้เป็นแบบแบบให้ดูนะคะ ทุกคน นี่นะคะก็จะมีแบบหลายสีมากเลย ซึ่งพวกสีใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนพายก็จะขายแค่ชิ้นละแค่เจ็ดบาทค่ะทุกคนส่วนสีขุ่นแบบเนี้ย สีขุ่นแบบนี้นี่ทุกคนดูดิ ว้าวเป็น metallic ด้วยนะคะ ทุกคนแวววาวพายก็จะขายกระปุกละเจ็ดบาทค่ะทุกคน อันนี้คือแบบเป็นเนื้อสไลม์เอเลี่ยนนะคะก็คือแบบเนื้อมันจะแบบนุ่มเด้งแล้วก็ดูค่ะ ไม่ติดมือค่ะทุกคนนี่ ไม่ติดมือเลยดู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 ขยำแบบอย่างนี้นะนี่ไม่ติดมือค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้กระปุกละเจ็ดบาทค่ะ
ทุกคนฉากนี้พายพูดผิดนะคะ สิบสอง บาทค่ะทุกคน
ทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะคะพายก็จะมีเป็นแบบโปรนะคะ ทุกคนก็คือแบบค่าจัดส่งก็คือถูกมากมากของมากที่สุดเลยนะคะ ทุกคนนี่งั้นเดี๋ยวพายก็จะมาแนะนำแต่ละสีเลย อันนี้เป็นสีฟ้านี่ทุกคนดูแบบ นี่ดู คือมีความแบบใสแล้วก็แบบยืดนุ่มหนึบมาก อันนี้หนึบหนับมากเลยค่ะทุกคนนี่ ใครอยากได้บอกพายมาได้นะคะ เดี๋ยวพายจะทิ้ง ไอ จี ไว้นะนี่ แบบสีฟ้าพายจะให้เต็มกระปุกเลยนะ อันนี้แบบตัวทดลองนะคะทุกคน อันนี้เป็นสีเขียวค่ะแอปเปิลนี่ อันนี้ก็คือแบบเนื้อดีเวอร์ไม่รู้จะดีไปไหนแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นสีเหลือง มีสีเหลืองแบบสวยมาก อันนี้เนื้อจะแบบ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสีม่วง สีนี้ก็คือขายดีเหมือนกันนะทุกคน นี่สีนี้ เนี่ยขายดีเหมือนกันเพราะว่าสีสวยมาก จะมีม่วงหลายเฉดเลยนะคะ อันนี้เป็นม่วงแบบน่ารักสาวหวานอะไรอย่างนี้นี่ น่ารักมาก น่ารักทุกสี แล้วก็จะมีเป็นสีแดง นี่สีแดงค่ะ นี่จะเป็นสีแดงแดงหน่อยนี่สีแดงก็สวย เป็นแดงใส น่ารักมาก อ่ะทุกคนหลังจากที่พายนะคะ รีวิวไปแล้วนะคะ ซึ่งนี่พายจะมาแกะพัสดุนะคะ ที่พายจะส่งให้ทุกคนไปดูนะ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยสั่งของพายไปแล้วเพื่อนๆก็จะได้เป็นพัสดุแบบนี้มานะคะ แต่ก็จะเป็นกล่องแบบไม่ใช่กล่องใหญ่ขนาดนี้นะ เพราะว่าอันนี้พายแบบทดลองให้ดูนะคะ เนื่องจากกล่องหมดแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อกล่องมาแพ็คให้ใหม่นะนี่แล้วก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้มานะคะ ซึ่งพายจะมาแกะ อันนี้พายจะแพ็คให้เพื่อนๆไปดูนี่ทุกคนดูใกล้ๆนะคะทุกคน นี่พายจะแกะให้ดูเลย ว่าพายแพ็คให้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ปกติเขาจะมีแต่แบบแพ็คให้ดูค่ะ แต่นี้พายแบบแพ็คเสร็จแล้วเอาให้เพื่อนๆดู โอ้ย นี่ค่ะทุกคน ใช้กรรไกรต้องระวังหน่อยนะคะ นี่พายแกะให้ดูเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ให้ แล้วก็จะมีของแถมให้ แต่นี้พายยังไม่ได้ใส่ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงหน้ากล่องนะคะ ก็จะเขียนเป็นหากสลามติดมือหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่าเอาเป็นเนี่ยค่ะกิสลีนที่เออพายมีแถมกิสลีนด้วยนะคะ ทุกคนนี่จะแกะให้ดูเลยนะ นี่แกะให้ดูเลย ให้ลูกค้าแบบเห็นชัดๆนะคะ ไม่โกงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวแกะให้ก่อนนะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราแกะแพ็คออกแล้วนะคะ ก็ข้างในนะคะก็จะมีเป็นสลามที่น้องๆสั่งไว้นะคะ หรือว่าสมมติน้องๆสั่งเป็นหนึ่งอันหรือสองอันแพ็คก็จะแพ็คให้ตามนั้นนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยนะทุกคน ก็จะมีเป็นสองอันแบบนี้แพ็คก็จะแปะสติกเกอร์แบบนี้ให้ทุกกล่องเลยนะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็แพ็คปิดให้อย่างดีนะคะ เผื่อน้องจะเหลวออกมานะคะ แต่พายรับรองว่ามันน่าจะไม่เหลวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พายแถมให้เลยนะคะ คือนี่น้ำยาทำสลามนะคะ เผื่อน้องเหลวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้เอาตัวน้ำยาตัวนี้เนี่ยเอาไปผสมเอาก็ได้นะคะ ถ้าน้องเหลวนะแต่พายดูว่าน้องไม่น่าเหลวนะคะ เพราะว่าพายทำสูตรแบบเข้มข้นมากนะคะ แม้จะเป็นสูตรที่เข้มข้นแต่คือนิ่มมาก แล้วก็ที่สำคัญคือไร้สารพิษด้วยนะคะ ทุกคน แต่ก็ยังต้องแนะนำอีกดีนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเล่นเสร็จยังไงเพื่อนๆก็ต้องล้างมือนะคะ ทุกคนเพื่อความปลอดภัยที่ดีที่สุดนะ อ่ะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Pie Play Chanal ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีที่ทักอีกเพจนึงนะคะ ก็คือ Facebook นั่นเองค่ะทุกคนพายจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ ถ้าบางคนแบบไม่มี ไอ จี อะไรอย่างนี้ก็มาทักที่ Facebook ได้นะคะ นี่ทักตรงนี้ได้นะ อ่ะงั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย